เดี๋ยวเขาจะหาว่าข้าเจ้าโม้ แกะไปพร้อมๆ กั๋นเลยเจ้า นี่ ข้าเจ้ามีคนละถามหลายคนนะ แม่หลวงใจ๊เครื่องสำอางหยัง สะปะเจ้า อันไหนเปิ้นว่าดีข้าเจ้าลองก่อน อันนี้แกะไปพร้อมๆ กั๋นเลย ว่าวันนี้ใจ๊ของศิวรรณาคัลเลอร์นี่นะ เปิ้นว่าดีขนาด หนึ่งในพาเลตตี้ช่างแต่งหน้าต้องมี มีมนุษย์หนวดเดินผ่าน แกะพร้อมกั๋นแต๊ๆ ดีบ่ดีก็จะได้ฮู้กั๋นวันเนี้ย สีเปิ้นจะเป๋นอย่างอี้ทุกคน มีพาเลตแต่งต๋านะ แล้วก็มีนี่พร้อม ถือว่าคุ้มนะเจ้า เซตนี่ถือว่าคุ้ม นี่ แล้วข้าเจ้าได้แบบเซตแถมแปรงอันนี้มาตวย เฮาลองมาแต่งต๋ามใจ๋ฉันผ่อ ว่าวันนี้จะได้จะใด แปรงตี้ได้ก็คือจะมีแถมอี้มาเรียบร้อยแล้วเจ้า ข้าเจ้าแต่งก่อน แต่ว่าข้าเจ้าใจ๊แปรงข้าเจ้าตวยดีกว่า เพราะว่าน่าจะบ่เพียงพอ แต่งไปพร้อมๆ กั๋นเลยเจ้า เฮาลงสีอ่อนก่อน สีแบบเนื้อๆ สีแบบผิวๆ แต่งง่ายๆ เฮ้ย เนื้อมันเนียนนะ เฮ้ย โอเคเลยอะ แล้วเดี๋ยวเฮาจะใส่แบบกลิตเตอร์ วันนี้อาจจะบ่ค่อยถนัดเต้าใดนะ เพราะว่าแยงจอตวย วิบวับวิบวับ แสงได้ กลิตเตอร์ได้ เฮาจะใส่แหมสีนึ่ง โอเค มีสามจั้นละ ต๋าเริ่มมีมิติ เฮาใจ๊แหมอันนึ่ง เบลนด์ ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาเลยทุกคน อันนี้ไว้แต่งแบบใสๆ ง่ายๆ นะ แล้วก็จะกรีดอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ ขออนุญาตใจ๊กระจก แต่งต๋ามใจ๋ฉันนะเจ้า กรีดอายไลเนอร์แล้วต๋าก็จะมีมิติขึ้นมาหน่อย โอเค ใก้เคียงเจ้า เพราะต๋าข้าเจ้าบ่เต้ากั๋นเนาะ ทำขึ้นนัก แล้วก็หนีบขนต๋า นี่ตะกี้ใจ๊สีนี้นะเจ้า รองพื้นข้าเจ้าใจ๊เบอร์ 1 อันนี้ ตี้รองพื้นต๋าเนี่ย มาเลเวล 2 ก็ใจ๊กลิตเตอร์อันนี้นะเจ้า แหมสีนึ่ง สีตรงก๋างขอบล่างๆ นี่นะเจ้า ใจ๊สีนี่เนาะ ข้าเจ้าใจ๊สีนี่ในก๋านปัดนี่ก็ได้แบบอี้นะเจ้า แต่ว่าเปิ้นมีหลายสีเนาะ แล้วแต่ว่าเฮาชอบโทนไหน แล้วก็มีอันนี้เจ้า เฮาใจ๊สีนี้ ข้าเจ้าใจ๊สีนี้เจ้า เฮาแตะๆ หน้อยเดียว ทำมันเกิดมิติหน้อย ใผบ่สะดวกไปเสริมก็เสริมวิธีนี้นะเจ้า ก็จะได้มีความโด่งพุ่งขึ้นมาหน้อย แล้วก็จะใจ๊อันนี้ ใส่สันดั้ง ลองดูสิว่าเป๋นจะใดพ่อง อื้อหือ ปุ้งเลยเจ้า หันก่อ สุดยอด ชัดมาก ใผอยากหื้อดั้งโด่งพุ่งก็ใส่อี้เลยเจ้า หน้าผากเลื่อมแรดหื้อหน่อย อะ ดูมีความโกลว์ ผิวโกลว์ ไปกดต๋ามพิงกี้ พิงกี้ <laughs> วันนั้นไปดูไลฟ์พิงกี้มา อันนี้ของเมเบลีนนะเจ้า สวยอะ สวยเลย อันเนี้ย โอเคเลย หลังจากตี้ข้าเจ้าทาลิปเมเบลีนเนาะ อันนี้ใจ๊เบอร์ 255 รองพื้นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะใจ๊กลอส ทุกคน ว้าว เลิฟเลยอะ มันมีความแบบว่าผู้ดีอะ <laughs> ผู้รักมากดี จากข้าเจ้าเป๋นระดับธรรมดา <laughs> ใส่แล้วดูสีผู้ดีเลยนะ ผู้ดีตีนแดง ตะแคงตีนเดินนะคะ โปรดเรียกฉันว่าคุณนี หลังจากทาเล็บสีนี้ไปแล้วนะเจ้า ได้แล้วเจ้า เป๋นใดพ่องเจ้า ฟินิชลุคของข้าเจ้า จบเจ้า จบ โอเค เป๋นใดพ่องเจ้า ลองใจ๊ อันนี้รู้สึกว่าหลักร้อยประมาณ จ๋ำบ่ได้อะ 200-300 หรืออย่างประมาณเนี้ยนะ อันนี้นะ แล้วก็ได้แถมชุดแปรงนี้ตวยนะเจ้า ก็ลองไปกดมาใจ๊กั๋นดูเด้อ เดี๋ยวปักตะกร้าหื้อเจ้า